ถามทั้งสองคนนิดนึงค่ะวันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีสวัสดีคร
ครับสวัสดีครั
ั
บ
บ ครับผมวันนี้ก็มาในงานรักเธอประเทศไทยนะครับผมก็จะบอกว่าพอได้นั่งฟังพี่ๆเขามาพูดก็รู้สึกว่า เออ เป็นความคิดที่ดีแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีทั้งในเรื่องซีรีส์แล้วก็ costume หรืออาหารเนี่ยครับผมใช่แล้วก็พอนั่งไปคิดไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า คือ ตัวพวกเราเองก็เหมือนกับมีส่วนร่วมเหมือนกันในการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยอย่างเช่น คือตอนนี้เราก็เหมือนกับถ่ายทำพบเธอเป็นซีรีส์พีเรียดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราจะได้โชว์ วัฒนธรรมของประเทศไทยครับผมแล้วก็ costume แล้วก็เรื่องอาหารหรือว่าการเป็นอยู่ของยุคอดีตครับผมก็รู้สึกว่า พี่ๆบางคนเหมือนกับชาวต่างชาติหรือ inter fan อย่างเงี้ยครับผมก็อาจจะยังไม่ได้รู้จักวัฒนธรรมไทยมากขึ้นเหมือนกับมากอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าการที่หนังพีเรียดของประเทศไทยอาจจะเป็นหนึ่งใน ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศก็ได้ครับผม
ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีเหรียญยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทย
ครับผมรู้สึกว่าก็คืออย่างซีรีส์ที่พวกเรากำลังถ่ายทำอยู่ก็คือพบเธอนะครับผมว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แสดงถึงความเป็นไทยมากๆ แล้วก็เป็น part ใน part ของอยุธยานะครับ ก็จะมีวัฒนธรรมในช่วงนั้นการแต่งกายหรืออะไรต่างๆ มันก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในรูปแบบที่แบบว่าเป็นพีเรียดที่อาจจะไม่ได้คล้ายกับยุคนี้ทั้งหมด หรือว่ามันเหมือนกับเป็นตัวที่เป็นตัวต้นตอต้นกำเนิดในวัฒนธรรมไทยปัจจุบันในหลาย ๆ part ใน part อาหารหรือ part อะไร
การเป็นอยู่
ก็ตามใช่ครับผมก็เอาเท่าที่ถ่ายไปก็รู้สึกว่ามีหลายอย่างที่รู้สึกว่าโอ้มันน่าสนใจหรือว่าเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าว้าวเช่นแบบอาหารการกินในสมัยนั้น การนุ่งผ้าการเป็นอยู่วัฒนธรรมหรือประเพณีต่างๆอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในความเป็นไทย แล้วก็มีเสน่ห์ในความเป็นอยุธยาด้วยในหลาย ๆ อย่าง ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสดูหลังจากในตอนที่เราถ่ายทำเสร็จแล้วก็on air เนี่ยน่าจะชื่นชอบความเป็นไทยขึ้นมาก ๆ แล้วก็อยากให้เรื่องนี้ทำให้ทุกคน ได้เห็นเหมือนกับที่พวกเราเห็นครับ
มันยากไหมคะเป็นพีเรียดด้วยวายมันเป็น
ใช่ครับ
ใช่มันยากมาก
พีเรียดวายอ่ะ
คิดว่ายาก
ยากครับยากส่วนตัว บางคำก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยครับผมแล้วก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่าคำนี้มันหมายถึงอะไร หรือแบบ เรื่องภาษาครับผมใช่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับพวกเราที่จะสื่อสารให้กับทุกคนได้ดูครับผมใช่
มีอาทิเช่นไหมครับคำไหนที่เราอ่านแล้วปุ๊บอุ๊ยงงเลยอะไรเงี้ยต้องถามผู้หลักผู้ใหญ่
เออ
แต่พูดพี่ริพี่ไรสิ
งง งงงงเลยอาจจะไม่รู้แต่ว่าคำว่าจักรนะครับแบบปกติคนเราก็จะพูดว่าเอ้ยจะไปนี่อย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าคนโบราณก็จะพูดว่าจักรแบบจอจานไม้หันอากาศกอไก่อย่างเงี้ยครับผมใช่ตอนแรกที่ผม
อ่า
ได้อ่านบทก็ไม่ชินปากครับผมใช่แต่พอแบบได้ฝึกไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเออมันก็จะชินปากเอง
ใช่
ซึ่งตอนนี้ก็ยังพูดจักอยู่
ก็พูดจักอยู่ใช่ครับบางทีก็เผลอเผลอแบบพูดว่าจักพูดคำว่าจักไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่แต่ก็ต้องชื่นชมพี่เนทครับเพราะว่าด้วยบทที่มันเป็นพีเรียดอะเราคำพูดบางทีอะในบททั่วไปมันอาจจะมีการแบบ improvise เพิ่มได้บ้างอะไรอย่างนี้ในการปรับเปลี่ยนคำพูดให้เป็น meaning เดิมแต่ว่า ของ part พี่เนทเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เป็นหมื่นภพที่อยู่ในยุคนั้นจริงๆเลยการจำบทกรรมอะไรเงี้ยการทำการบ้านก็ต้องให้พี่เนทเลยครับว่า
ก็คือหนักทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ของผมอาจจะเบากว่านิดนึงเพราะว่าผมเป็นตัวปัจจุบันที่ย้อนอดีตไปซึ่งเราก็พูดอย่างเงี้ยครับเราก็พูดภาษาของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าแอบแอบแออะไรไปได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เราปั้นหุ่นให้กับร้านเอง
อะไรนะครับ
ปั้นหุ่น
จริงๆก็ปั้นครับปั้นมาตลอดครับเพราะว่าคือด้วยความที่เป็นพีเรียดเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า คือส่วนใหญ่เขาก็จะถอดเสื้อกันก็ตอนนี้ก็ยังปั้นอยู่เรื่อยๆครับผมใช่ครับผมก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะออกมาเป็นยังไงครับผมใช่แต่ส่วนเต้ก็คือ ปล่อยเขาไปเถอะครับเพราะตอนนี้เขาก็พร้อมสุดๆแล้ว
แต่เขายกให้เราเป็นที่หนึ่งนะ
โอ้
เฮ้ย
ก็
ตัดลีนขึ้นเยอะนะครับผม
เราเห็นแล้วเป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
อะไรนะฮะ เห็นแล้วสลบไปเลย
เออ
เฮ้ย แต่ตลกจริงๆต้องไปดูครับผมเพราะว่าแอบ
สลบจริงๆสลบจริงๆ
ถ่ายไปแล้วบ้างแล้วก็คือพวกเราเปิดมาแค่8คิวแต่ว่าผมก็ เริ่มถอดเสื้อไปแล้วคิวหนึ่ง โดยที่แบบเฮ้ยทำไมถอดเร็วขนาดนี้
ซอฟต์พาวเวอร์ครับซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์โอ้ย งั้นต้องรีบกลับไปเล่นฟิตเนสแล้วเผื่อจะได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เขาบ้าง
ซอฟต์พาวเวอร์ครับซอฟต์พาวเวอร์
เพราะเขาบอกว่าแบบเน้นแบบวินัยสูงมากในการออกกำลังกายและการเลือกกินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เนี่ยก็ตั้งใจมากๆแล้วก็ทั้งการทำการบ้านเกี่ยวกับบทแล้วก็รูปร่างด้วยครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าอยากใส่ให้เต็มที่ให้สุดๆไปเลยเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบ มันจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าผมก็จะเต็มที่สุดๆแน่นอนครับผม
แล้วที่สุดของเราคือมันต้องขนาดไหน
เออเพราะอย่างพี่ๆดาราหลายท่านเนี่ยพอเขาจะเข้าฉากเขาไม่กินน้ำเลยนะเพื่อให้กล้ามฟูอะไรเงี้ย
โอ้โห
อันนี้
ไม่กินน้ำกินข้าว
อะไรไง
อันนี้มันไม่ต่างกันฮะแต่ว่าใช่
ไม่กินเลยเหรอ
คือ คือด้วยความที่ตอนแรกเขาคุยกันว่าจะ ถ่าย ก่อนเที่ยงเพื่อที่จะแบบแบบกินข้าวหลังเที่ยงผมก็ไม่กินแต่เช้าเลยกินแค่โอเคเวย์โปรตีนอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะได้แบบ lean ให้เต็มที่แล้วก็ออกกำลังกายแบบวิดพื้นซิทอัพอย่างเงี้ยปรากฏว่าก็ late ไปอ่ะก็คือตอนเที่ยงก็คือพักเบรกก่อนถ่ายผมก็เลยแบบไม่ได้กินข้าวแล้วมันต้องมีซีนที่แบบทำอะไรบางอย่างก็เกือบไม่มีแรง ใช่ ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้องไปดูครับผมว่ามีแรงไม่มีแรงครับผม
แสดงว่าถอดเสื้อก็ค่อนข้างเยอะเลย
ก็
ก็
โอ้ก็
เป็นวัฒนธรรมสมัยอยุธยาแล้วกัน
เอ้ย มันคือปกติ
ใช่ จริงๆเขาไม่ได้อยากโชว์แต่ว่ามันเลี่ยงไม่ได้ในการที่แบบว่าแต่อาก็ยืนหน้าคันช่องอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย
ยืนแต่หน้ากระจกเหรอ
ใช่คันช่องคันช่อง
ทางช่อง
แสดงว่าฝ่าย costume สบายเรามากที่สุดมีแค่ท่านโจตัวเดียว
มันมีแค่อย่างเดียว
คือเอาจริงๆ เสื้อผ้ามันก็มีอย่างอื่นที่สบายเหมือนกันครับผมไม่จำเป็นที่ต้องแบบถอดเสื้อแต่ว่า ถอดเสื้อก็คือเป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่เหมือนกับแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่การแต่งกายของยุคโบราณครับผมใช่ผมพีเรียดของอดีตนะครับผมใช่
ภาพที่เจเห็นบ่อยในกองเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ภาพที่เราเห็นบ่อยในกอง
ชินตาหรือยัง
เห็นบ่อยจริงๆแล้วไม่ใช่ในกองก็เห็นอยู่บ้างครับผม ใช่เพราะว่าเขา proud to present ไงแต่ว่าแบบว่าตอน เขาเรียกว่าอะไร fitting หรืออะไรต่างๆก็ แหมทำเขาวินัยเยอะไงก็เลยแบบว่าโอเคขออวดน้องหน่อยใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบางทีแบบเวลาผมใส่เสื้ออย่างเงี้ยพี่แฟนคลับบางคนอาจจะเป็นห่วงผมว่าเฮ้ยผอมไปไหมหรือว่า กินน้อยจ้าแต่จริงๆต้องบอกว่าคือพอถอดเสื้อมาแล้วมันก็ไม่ได้ผอมครับผมเพราะว่าคือเนทพยายามที่จะแบบว่าคือใส่ชุดตรงเขาเรียกว่านะ
พระโจ
ชุดไทยอะครับใช่มันจะเหมือนกับมันจะรัดนิดนึงก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงให้ตัวเองอะลีนมากที่สุดเพราะว่าคือพอรัดอะถึงลีนขนาดไหนมันก็จะแบบรัดอยู่ดีมันก็จะเหมือนเรามีพุงก็เลยรู้สึกว่าอยาก manage ตรงนี้ให้ดีที่สุดครับผม
สำหรับเราเองก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันผอมเกินไปมันพอดีแล้ว
ใช่ครับพอถอดเสื้อก็คือตัวใหญ่อยู่ ใช่ตัวใหญ่อยู่
ใช่ใช่
เขาตัวใหญ่จริงไหมคะ
อะไรนะครับ
ตัวใหญ่จริงไหม
ตัวใหญ่จริงไหม็
ก อยากให้ติดตามดูครับว่าณตอนนี้เนี่ยจะเป็นขนาดไหนแต่ว่ารับรองว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนใช่
อะไรอย่างเจต้องตั้งใจทำอะไรพิเศษไหมสำหรับเรื่องนี้
โอ้เยอะมากครับผมเพราะว่า
ใจดู
เอาจริงๆอ่ะผมเอาจริงๆตัวผมเองก็ออกกำลังกายเหมือนกันเพราะว่าอาจจะเป็นคนละไม่ได้เล่นให้มันใหญ่แต่ว่า เป็นการทำให้เพื่อเพราะต้องใช้ร่างกายหนักมากครับเรื่องเนี้ยโดยเฉพาะตัวเนื้อคุณมันเป็นตัวที่สวยมากๆมันจะเจอแต่ความสวยความอะไรซึ่งในการถ่ายทำในเรื่องของความสวยอะมันต้องมีเทคนิคค่อนข้างเยอะหรือว่าใช้แรงกายเยอะหรือว่าอาจจะต้องแบบ เปียกน้ำหรืออะไรเงี้ยแล้วก็คลีนอยู่เรื่อยๆเปียกน้ำคลีนอยู่เรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมกว่าปกติด้วยความที่เราเป็นคนป่วยง่ายด้วยแต่ว่า รู้สึกว่าตรงเนี้ยพอเราเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นเราก็ทำตรงนี้ได้ดีขึ้นครับ
ทำไมเราไม่จ้างเขาเป็นเทรนเนอร์
อะไรนะฮะ
ไม่จ้างเขาเป็นเทรนเนอร์
เห็นในส่วนตัว
น่าจะไปชวนกันกินขนมหวานมากกว่า
อ๋อไม่ครับผมคิดแทนครับปกติผมไม่คิดแต่ว่าถ้าเจเจบอกผมคิด
อ้าว
เท่าไหร่เท่าไหร่
นะครับ
เท่าไหร่
เท่าไหร่มันนับไม่ได้ครับผม
ใช้ที่ใจเหรอ
ใช้ใจครับผมเพราะว่าเขาแต่จริงๆก็
ใช่ครับ
น้องเขาจะออกเองอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ผมมาเล่น weight แต่น้องเขาจะแบบ cardio อย่างเงี้ยครับผมใช่เพราะว่าเพิ่มความแบบแข็งแรงของร่างกายแล้วก็สุขภาพด้วยครับผม
ดูแรงเลย
ถามถึงกีฬาสีหน่อยตอนนี้เป็นไงคะ
ครับ
ครับผม
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
กีฬาสีนี่ เตรียมตัวเป็นยังไงล่ะครับก็ ไอ้จริงๆ part มันจะมี part โชว์เนาะผมรู้สึกว่า part โชว์อ่ะให้พี่เนทพูดเดี๋ยวา
โอเคไม่แต่จริงๆต้องบอกว่าทุกคนมีโชว์หมดครับผม น้องๆน้องๆพี่ๆดูมันดิก็จะมีแตกต่างกันไปแบบบางคนร้องบางคนเต้นอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่แบบซ้อมครับซ้อมเต้นด้วยแล้วก็ซ้อมร้องแล้วก็ มีความหลากหลายมากครับมีซ้อมกีฬาด้วย มีซ้อมกีฬาด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ เรื่อง performance มากกว่าครับผมใช่ก็จะเต็มที่เหมือนกันครับผม
เราอยู่สีเดียวกัน
อยู่สีเดียวกันครับผมอยู่
สีเดียวกันครับผม
ลงกีฬาอะไร
สีเดียวกัน
อะไร
สบายใจแล้ว
ลงกีฬาอะไร
นะครับ
ลงกีฬาอะไร
บ้าง
ลงกีฬาของผมเป็นยิงธนูกับอีสปอร์ตครับใช่
ใช่ส่วนผมเป็นธนูครับผมทีมธนูใช่ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะออกมาเป็นยังไงใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขายบัตรอยู่นะครับทุกคนสามารถไปกดซื้อได้ครับผมใช่
เก่งมากครับเก่งมาก
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่าฟิตเตรียมพร้อมแน่นอนละกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
โอ้ ผมให้สักประมาณ110
อ๋อ
จาก 1,000% ไม่แล้วก็คิดว่าแบบเราเน้นเข้าร่วม
เกินเพื่อน
เออ
เราเน้นเข้าร่วมดีกว่าของผม
เราเน้นไปจอยเนาะ
อะไรนะ
เน้นไป
ยังไม่จอย
เน้นไปจอยเน้นไปแบบว่าเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆครับผมใช่
จอย
จริงๆนี่แบบเน้นจอยๆเพราะว่ากลัวแบบอีกทีมหนึ่งจะแบบกลัวครับใช่อีกทีมหนึ่งกลัว
เออ
เป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
ใช่ครับผมเพราะว่าจริงๆคือเราไม่คาดหวังตั้งแต่พี่ซีกับพี่ป๊อปปี้อยู่ทีมผมแล้วครับ
สบายใจแล้วนะ
สบายใจนะครับว่าจอยๆชิวๆครับผม
เราถือคติว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่จริงๆต้องบอกว่า เราก็ไม่ยอมก็เหมือนกับ
ยอม
ยอมเหรอ ก็เดี๋ยวรอดูก็ยังไงก็ฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมดูมันดีครับผม
ใช่ครับผม
หมายว่าคู่แข่งคุณน่ากลัวตรงไหน
ใช่ น่ากลัวตรงไหนใช่ไหมครับ ผมว่า จากเข้าที่ดูนี่ใน part ของธนูที่มีโอกาสได้ซ้อมน่ากลัวนะน่ากลัว
มีใครนะฝั่ง
นุ นิวกับเต้
น้องนิวเต้คิม
ใช่
แล้วก็ริวจิน
ใช่แต่ว่าวันที่ไปซ้อมเนี่ย เห็นเลยว่าแบบว่านุนิวเต้แล้วก็พี่คิมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเรียนรู้เร็วในเรื่องของการยิงธนูใช่ครับเพราะว่า
คือเต้ขิง
แต่ก็เขายิงได้ดีจริงๆไง
ใช่ใช่ใช่จริงดีแล้วนิ
ใช่
เขาน่ากลัว
วก็เก่งอะไรนะครับ
เขาน่ากลัวยังไงแต่ละคน
ถ้าเต้น่าจะน่ากลัวที่คำพูดครับใช่ขิงไว้ก่อนเต้
ใช่
ใช่ส่วนนูนิวจะแบบ เก่งนะครับน้องเก่งเพราะด้วยความที่น้องอาจจะแบบมี skill ในการแบบถ่ายทำของธนินมาแล้วแล้วก็ ซ้อมบ่อยด้วยครับพี่ซีแอบไปซ้อมนะทุกคนพี่ซีแอบไปซ้อมโดยที่คุยกับผม
ไม่ชวน
คือตอนแรกผมบอกว่าพี่ซีถ้ามาซ้อมเมื่อไหร่อย่าบอกผมด้วยพี่ซีบอกโอเคได้เสร็จปุ๊บพี่ซีไปถึงที่ ซ้อมแล้วเพิ่งโทรมาบอกผมว่าเน็ต มาไหมพี่ถึงแล้วแต่ว่าพี่จะกลับอีกประมาณชั่วโมงนึงนะแล้วเน็ตยังไม่ได้อาบน้ำอ่ะเน็ตก็บอกพี่ซีไม่เป็นไรพี่ ซ้อมคนเดียวก็ได้พี่
แล้วคิดว่าจะทำให้คิดให้ซีพึกไม่วิ่งไปฝั่งตรงข้ามค่ะ
แล้วเรา
อันนี้น่าจะยาก
อันนี้แอบยากครับแอบยากคือจริงๆใช่คือทีมธนูของพวกเราก็คงเล่นเป็นพิธีครับผมใช่
แพ้เพราะคงจะเตรียมวิ่งตั้งแต่ตอนนี้อยู่แล้วล่ะ ใช่ครับ
งั้นฝากให้แฟนๆติดตามเราหน่อยสุดท้ายละ
ก็ฝากติดตามก็อย่างแรกก็คือซีรีส์ของเราที่กำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ
ครับ
ก็คือพบเธอครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจในการทำมากๆทั้งนักแสดงทั้งเบื้องหน้า แล้วก็เบื้องหลังทีมงานพี่เด่นพี่ออฟทุกๆคนคือทุกๆคนมีการทำการบ้านในเรื่องของด้วยความที่มันเป็นพีเรียดอย่างที่บอกว่ามันจะยากในเรื่องของ detail ต่างๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมประทับใจมากๆกับพี่ๆทีมงานทุกคนที่ทำงานเบื้องหลังให้กับพวกเราเนอะแล้วก็คือเขาแบบละเอียดจริง ๆ แล้วก็ไม่ปล่อยผ่านแม้แต่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าโอ้ขอบคุณมากๆนะตรงนี้แล้วก็อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามผลงานนี้ด้วย แล้วก็รวมถึงซีรีส์อื่นๆในค่ายด้วย เช่น ดูย้อนหลังได้เหมือนกันนะครับข้ามฟ้าตัวข้ามฟ้านี่เองก็มีพูดถึงความเป็นไทยด้วยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มีหลาย ๆ part เนาะเรื่องการกินหรือว่า part ที่มาไทย แล้วก็รวมถึงซีรีส์ที่ on ตอนนี้ด้วยอย่างเขมจิราก็จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เยอะเหมือนกันคล้ายๆกับเรื่องพบเธอ แต่ว่าจะเป็น part ปัจจุบันในภาคของ ภาคอีสานวัฒนธรรมท้องถิ่นอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็ฝากตรงนี้ด้วยครับ
ครับผมแล้วก็ Forever ด้วยก็อาจจะแบบโชว์ใน Soft Power ของการ production ของดูมันดิละกันครับผมเพราะว่าก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามด้วยกับ Soft Power ครับผมแล้วก็ฝากสยามเซ็นเตอร์ด้วยครับผมก็จัดงานดีๆอย่างนี้นะครับผมก็รักเธอประเทศไทยครับ